กระแสข่าวโรงเรียนชื่อดังทำร้ายร่างกายเด็กนะคะทำให้เหล่าดาราที่มีลูกเนี่ยต่างก็ตื่นตัวกับเรื่องนี้ค่ะ อย่างคุณพ่อลูกสองนะคะภูริ หิรัญพฤกษ์ก็ห่วงลูกสาวคนโตน้องริชา ที่ตอนนี้ก็เข้าโรงเรียนแล้วนะคะ โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เผยว่าเห็นข่าวเหมือนกันเป็นเราเนี่ยเราก็โกรธ จริงๆ เราก็ดูแลลูกเราอยู่ตลอดเอาใจใส่ไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาเขาก็เล่าให้เราฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างความใกล้ชิดเรากับลูกเรากับคุณครูเป็นสิ่งสำคัญหลักๆเลยเนี่ยก็คือการดูแลเอาใจใส่เด็กค่ะ
ก็ได้ติดตามข่าวเนาะเราก็เป็นพ่อเป็นแม่เราก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ลูกเราเราเลี้ยงมาเรารู้เรารักเขาดูแลประคบประหงม ไม่เคยทำร้ายจิตใจเขาคือสั่งสอนเราทำดุว่าเราทำวิธีการลงโทษของแต่ละครอบครัว ผมเชื่อว่ามีแต่เราทำด้วยความรัก แล้วเราทำด้วยเหตุและผล เราก็คอยดูแลลูกดูดูลูกเราตลอดนะผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนทำเนี่ยก็คือว่าเอาใจใส่ลูกเราว่า ไปโรงเรียนแล้วกลับมามีปัญหาอะไรไหมวันนี้มีอาการเป็นยังไงเจ็บป่วยไหมหรือมีสภาพจิตใจเป็นยังไงกลับมาซึมเศร้าหรือเปล่าหรือว่าอารมณ์ดีมากมายเพราะอะไรเราก็คุยกับลูกเราเรื่อยๆเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเออวันนี้เขาทำอะไรวันนี้ใครมาทำอะไรเขาหรือวันนี้เรามีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ